สวัสดีครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมใน Outlast Whistleblower นะครับ ตามสัญญานะครับจะมา cast DLC กันต่อนะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างมา cast นะครับ ก็ จะพยายาม อัพคลิปบ้างนะ ก็ช่วงนี้มัน มกรากุมภามีนา อาจจะยาวถึงเมษาเลยนะครับ ที่ผมจะไม่ค่อยว่าง เพราะว่า มันเป็นช่วงของที่ม.6 จะต้องแบบเข้าสู่มหาลัยแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะ โอเค ไม่เมาส์แหลกอย่างวะ เอา normal พอนะครับ ไม่มีระดับธรรมดาคือต่ำสุด game มันโหดร้ายจริงๆ เฮ้ย ถ้ากรีดเนี่ยก็ คงเจ็บคอมากเลย <laughs> แต่ว่าถ้า game มันเป็นจังหวะที่ทำให้ผมตกใจผมก็อาจจะกรีดได้ครับ แล้วโอ้โหทำไมกระตุกอย่างวะครับ นี่เราเป็นใคร
Open those eyes. You don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you?
อะไรเนี่ย
Let me help.
เฮ้ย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 ไอ้บ้าเฮ้ยเลียเฮ้ย
Eddie,
เกย์
you getting these alerts?
Kind of busy.
game นี้มันเกย์ชัดๆเลยเนี่ย
It sounds like real trouble.
เกย์มากเลยเกย์เกย์โคตรโคตรโคตรเกย์เลยครับ
At the engine, they said hope unilateral ascension.
So we hope. Shit. And they're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
แล้วมันทำอะไรกับเราอะครับ เรากำลังพิมพ์อะไรสักอย่าง เอ้ย เจ็บคอ มากๆ เหมือนใครเอาหินมาทุบคอครับแบบ <laughs> โอ้เจ็บสุดๆอะกลืนน้ำลายที You don't know me how to make this week เอาเป็นว่า <laughs> จะทำเหมือนเอาลาดภาคก่อนๆนะครับ คือไม่แปลนะ แปลไม่ได้
Hell are you doing?
นี่คือเหมือนเรากำลังแอบพิมพ์อะไรส่งไปสักอย่างอยู่นะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าถ้าตามในเรื่องนี้น่าจะส่งข้อความไปให้ไมค์นะครับ ตัวหลักใน ตัวละครในภาคหลัก
Park?
อาพัก
They've paged for you 3 times already. There's something urgent at the engine.
เหมือนให้ เราไปไหนสักอย่างนะครับ
What are you doing in here anyway? I thought you were just a software guy.
ถ้าจะไม่ผิดคือ เราจะส่งข้อความไปให้ไมค์นะครับ เพื่อให้มาสืบ
Why weren't you answering the page?
ข้อมูลเกี่ยวกับ Mount Massive Asylum แห่งนี้นะครับ เกี่ยวกับ Murkoff เราก็เป็นพนักงานในนี้แหละครับ ก็ <laughs> เราก็เจอตัวการนะครับ ที่ทำให้ไมค์ต้องแบบ
Christ,
ลำบากลำ บนมานั่งตาย
hurry up, they're waiting on you.
มาทรมานใน game ภาคหลักนะครับ ชัดเลย <laughs> ชัดเลยนะครับ ที่นี่เองนะครับ ที่ไม้ตายนะครับ เดินไปเรื่อยๆไม้ก็ตายนะ
Cell. Page him again. We need this Park guy in here now.
นี่ คือสภาพตอนที่ทุกคนยัง
Only's got 15 seconds to quit his job.
ไม่ตายเพราะ Walrider นะ ยังปกติกันอยู่ ก็โอเคนะ แล้วให้เราไปไหนอะ
You're gonna have to ride the meeting normal, a little closer this time.
อ๋อนี่ เรืองแสงอยู่ โอเค
Park, finally. Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head.
I could call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation. Mr. Park here is going to have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park? Are we happy, Mr. Park?
Steve? fMRI is still dark.
You're doubting our friend, Mr. Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation.
โหศัพท์แต่ละคำ ฟุ้งฟิ้งมากเลยนะครับ
Fuck me, they're bringing him.
เอาใครเนี่ย เอาใครใส่ลงไปวะ ไอ้ Walrider ชัวร์เลยแล้ว พอมันกลายเป็น Walrider มันก็ดูจะเครียดแค้นเรานะครับ แล้วมันก็ฆ่าทุกคน โอ้ what the fuck ไปแก้ผ้า มาเกาะกระจก
Hey, calm yourself. This is a high security.
It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mr. Park. The head will need to roll if perfusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4. 3.
Arterial spin labeling is back online.
Good thing.
Positioning imaging plates.
โอ้โห นี่ คือ
You're finished, Mr.
Walrider ตอนเป็นคนนะครับ
Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
เราเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้เกิด Walrider ขึ้นมา
Hold on.
แล้วทุกคนก็ตายห่ากันหมด เลยนะครับ
I only get the categorical data.
You need to exit the room, sir.
But what's the
ไม่ให้ผมไปไหนวะ ก็เดินมัวๆไป ปุ่มเหมือนเดิมนะครับ ไปที่แล็ปท็อปคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ห้องไหนนะ Server Room นะครับ อ๋อ ไปห้องที่เรามาตอนแรก น่าจะ ที่เราไปส่ง ข้อความให้ไมค์นั่นแหละ ห้องไหนวะ จำห้องไม่ได้ ไม่ใช่ห้องนี้นะครับ อ๋อ นี่ประตูเปิดอยู่ ปิดด้วย โอเค
Somebody's been telling stories outside of class.
อ้าว
On the floor! Down!
อ้าว เราโดน จับได้แล้วครับว่าเราเป็นคนส่งข้อความ
Hands where I can see 'em!
เอ้ย เอ้ย ใจเย็นเพื่อน
Mr. Waylon Park, Consulting Contract 8208.
แต่ไอ้หมอนี่เป็นใคร
Software engineer with a level 3 security clearance.
ทำไมคอมผมก็ตกวะครับ
Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle.
เป็นไร วะ อ้าว โน้ตบุ๊ก กูไอ้สัตว์
Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mr. Park. More than stupid.
โง่จัง พัก
In fact, that was crazy. I'm afraid we're going to have to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement?
เราคือมิสเตอร์พาร์คนะครับ ใน
Did you hear that, Agent?
DLC นี้เราชื่อพาร์คนะ
He said yes, Mr.
โอเค
Blair.
Great. Oh, and did I just hear Mr. Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Well, that's what I heard, Mr. Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery
มึงถือปืน ขนาดนี้ กูจะหนียังไงล่ะครับ
and sacrifice.
ยิงกูเลยครับไอ้เหี้ยไม่อยากจะไปเผชิญอะไรทั้งนั้น เอาเสียงมาก่อนเว้ย โดนต่อย โดนเสียงทุบมาก่อนภาพ โอเค เข้าสู่ Whistleblower เรียบร้อยนะครับ 9 นาที ผ่านไปแล้ว นะ นี่คือ intro อ้าว อยู่ดีๆเปิดเว้ย แล้วเราเห็นภาพอะ มันเหมือนฉายให้เราจำภาพภาพหนึ่งเอาไว้อะ เนี่ยเราก็เลยจะมองเห็นไอ้นี้อยู่ในหัวตลอดเวลา อ้าวเฮ้ย วอลไรเดอร์ ไอ้นั่นมันมาช่วยเราแต่มันโดนฆ่าตายซะงั้น ขอบคุณครับ ลิฟต์นะครับ ลิฟต์ กล้องนะครับ รู้สึกกล้องจะไม่เหมือนของไม้หรือเปล่า แต่มีอินฟราเรดเหมือนกัน เดี๋ยวมีโน้ตขึ้น มันจดโน้ตด้วยเว้ย เอาปากกากับสมุดมาจากไหน เอ้ย fuck you oh god where am I อยู่ที่ไหนเนี่ย How's could have passed น่าจะประมาณว่าผ่านมากี่ชั่วโมงกันแล้ว หรือว่าเป็นอาทิตย์ อ๋อ น่าจะแบบผ่านมาเป็นชั่วโมง เป็นอาทิตย์ สมองฉัน อะไรวะ <laughs> ตั้งภาพให้เห็น engine เครื่องจักรกลนะครับ engine นี่ระบบ น่าจะระบบนะ ถ้าจำไม่ผิด How to get help นะ เหมือนเรียกให้ฉันไปช่วย ลิซ่า ฉันขอโทษ ฉันต้องการ ความช่วยเหลือปะ แค่ฉันตาย ฉันรู้ ว่าเธอจะมาหาฉัน ฉันรู้ว่า อะไรวะ Find my body นะ จะเจอร่างของฉัน <laughs> ฉันหวังว่าเธอจะพบฉัน จะพบกล้อง แล้วก็บันทึกปะ ไม่รู้อะ แค่หวังว่า หวังว่า หวังว่านะ ลิซ่า ลูก พ่อขอโทษ อะไรสักอย่างไปได้คร่าวๆนะครับ ขออภัย จะไปยังไงต่อครับ ไปไงเฮ้ย นายเปิดประตูให้หน่อย นาย นายเปิดประตูให้หน่อยนาย จะไปไงวะ โอเค ประตูเปิดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มี แบตเตอรี่ ต้องประหยัดเอาไว้ <laughs> รู้สึกว่าใช้เยอะมากแล้ว นาย นาย ห้องนายมีแบตไหมอะ โอ้โห แล้วสาว โอ้ สาว คือกัก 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 ไปทางไหนดีแหละ แบบนี้ก่อนนะ มีอะไร มีแบตสักก้อนไหมครับ ขอสักก้อนสิครับ ไม่มีเลยครับ โอเคไปต่อเลย กำลังทำอะไร เออ ใจเย็น อย่าแทงกัน เอาแทงจนได้ เอา แล้วหันมามองกูด้วยนะ เอา
You! No observers. Come in.
เรียกให้เราเข้าไปนะครับ โอเค โอเค ไปก็ได้นะครับ ใครวะ เอ้ย โอ้โห วอลไรเดอร์ ไอ้บ้า วอลไรเดอร์ ไปแล้วมั้ง โอ้โห มาถึงก็เจอวอลไรเดอร์เลย นะครับ ไปยังวะ โอ้โห เลือด เราเจอแบต เก็บ ห้องนี้ล็อกนะครับ ทำอะไร อ่ะ <coughs> โอ้ย มาหักคอเราก็ไป เสียงมันใช่อ่ะ เสียงมันคิวอะไร
Our peeping
แล้วพวดเข้ามาเลย
Come to join our therapy session.
โอ้โห ว่าและอะไร
Here,
เฮ้ยดีเพื่อน
look around
โอ้ยอะไรชื่อ
here. Get a little red on your hands.
ใจเย็น
It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret.
ไอ้นี่มัน หน้าตาคุ้นๆ นะครับ
No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special?
วันนี้นายหน้าตา ปกติสุดแล้วอะ
There are no observers here.
แต่คนอื่นเราว่าไม่
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
ใจเย็นดิเฮ้ย โอเคมันแหวกทางให้เราละ โอเคครับคุณครับ เฮ้ย เฮ้ย
Trying to
ว่าแล้วโอ้โห
come back here!
ตามกูทำไมเราไอ้บ้า แล้วกูเข้ามาในนี้เราไปไงต่อวะ ไปไม่ได้ด้วยนะ อ้าวล็อก อ๋อนี่ โอเคปีน แล้วไปไง อ๋อ เลี้ยวซ้าย
We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
If they get here in time. We need help now.
ค่อยๆคลานไปครับ
If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Murkoff has it under control.
ไปใช้ shortwave radio นะครับ
We need to get to that radio.
Outside help doesn't come without outside attention.
ลง
Keep the responsibility to
มีคนอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้ยมันแรงเลย
You see.
นี่แค่จำไม่ผิด ดันครับดัน สวัสดีเพื่อน โอ้โห โอเคสวัสดี ควรจะรีโหลดก่อนนะครับ แล้วก็หาแบตด้วยนะ คือภาคนี้แบตมันหายากอย่างโอ้โอ้ โอ้โอ้ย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 วอลไรเดอร์ใช่ไหม สวัสดีครับ อันนี้ไอห้องที่มัน เอามาหักคอเรา ไม่ใช่ เอามาหักคอไอ้นี่แล้ววิ่งเข้าไปจะไม่ผิด ไปไม่ได้ชัวร์นะ เสียงมา เสียงมา ปึ๊บ นี่ จะเจอแบตนะครับ อันไหนไปได้ ไปไม่ได้ครับ โรงพยาบาลนี้นะครับเป็นโรงพยาบาลชาวร็อกนะครับชัวร์นะผมมั่นใจแล้วผมเล่น game นี้มาพอสมควรนะครับมันล็อกแทบทุกห้องเลย
Help me, please. I'm a doctor.
นี่ ไง
I need to get home to my... You're not security.
กดเลยชั่ว
I'm a patient like you.
เฮ้ยเฮ้ย
So...
อ่ะ ด็อกเตอร์โกหก อะไรจับเขาโคก ตาย มีโน้ตขึ้น ด็อกเตอร์ฮาซิกนะครับ ขนาดด็อกเตอร์ยังป่วย ยังไม่เคยเห็นคนตายมาก่อนเลยนะครับในวันนี้ จนมาถึงวันนี้ ไม่เคยเห็นการตายของคน outside of a coffin เนี่ยอะไรไม่รู้ ไปดีกว่านะครับ อ้าวล็อกอีก ผมว่ามันมีให้แอบ ก็ควรแอบนะครับ ใช่ไหม จะมีอะไรมาไหม ไม่มีออกอ่ะ โอเค เปิดได้แล้ว ไหนวะ ไม่เห็นแล้วกูวิ่งแล้วไอ้บ้า อ๋อ มันวิ่งมาจากทางนี้ได้ไงวะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งสนใจอะไรนะครับ ตอนนี้เราต้องหา แบตเตอรี่นะ อ่าเจอจริงด้วย น่าจะไม่มีแล้ว นี่เจอแฟ้ม โหยาว ยาวมาก แล้วไปไงต่อ ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ นี่เหรอครับ ไม่น่าใช่นะ ทางนี้ โอเค ก็ลงใช่ไหม เสียงอะไรอีกล่ะ เจอแบต อย่านะ อย่าลุกขึ้นมา โอเค นั่นนี่เข้ามามีอะไร เข้ามาไม่มีฐานเดี๋ยวทำเลยนะครับ ไม่มีจริงด้วย มันจะไปทางไหนดีล่ะเนี่ย มันไปได้หลายทางเกิน อันนี้เหมือนใจไกลนะครับ เรากลับทางเก่าก่อน เฮ้ย เราเป็นรีโหลด ทำแปะอะไรล่ะ โอ้ เดี๋ยวฟรีหนึ่งก้อนเลยนะครับ มันห้องรอเย็น ห้องแช่เย็น มันแช่ศพ โอ้โห มีต้มเนื้อด้วย เสียงใครวะ อ่ะ เบาๆดิ โอ้โหเขากำลังหั่นเลยครับ ไอ้นี่น่าจะนอนตายไปแล้ว มีถ่านก็บอกกันบ้างนะครับ คนที่นอนตายอยู่นะครับ แบบเฮ้ยถ่านอยู่ตรงนี้ โอ้ยไอ้เหี้ย หั่นเบาๆดิ
Don't look at us. I love him.
คงไม่ต้องถามเกี่ยวกับ ร่างของฉันนะลิซ่า ตอนนี้ฉันเห็นคน ความตายปะ When I die อ๋อไม่ใช่ เมื่อฉันตาย When you finish the lawsuit that did you try purchase from Murkoff Army อะไรสักอย่างนะครับ เริ่มแปลไม่ค่อยออก มีฐานไหม อะ โหโคตรมืด โคตรโคตรมืดเลยครับ ไม่มีอะไรนะครับ มาทางนี้ไปต่อได้ ผมมาหาทานนะครับ มีไหม ดูเสียง เสียงเหมือนโซ่ เราคงไม่เจอคุณชายคริสนะครับ คุณชายคริสนะครับ
I made it! I think it's safe.
อ่ะ เอาอีกแล้วรีโหลดอีกแล้
Can you climb up? Coming, Cooper!
ว
I just have to lock the...
นี่มัน โดนไขกุญแจอยู่
There. I'm coming!
ไม่หา
Hold on!
กุญแจมา เอาเป็นว่า ไปหากุญแจกันนะ แล้วก็จบคลิปเลย โอเค ก็อัดมาครึ่งชั่วโมงแล้ว คือคลิปนี้น่าจะนานมากอยู่แล้วครับ เพราะว่ายังหา ทางที่จะจบคลิปไม่ได้เลย
Dinner bells.
โอ้ยตกใจเลย
I have to feed.
เอาตายเฉย <laughs> ว่าจบคลิปเลยแล้วกันนะ โอเค บาย ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe นะครับ กดแชร์กันด้วยนะ เราไม่อยู่ที่ไหนเนี่ย โอเค อยู่ตรงนี้ ไปละ บาย <laughs> ตายเฉย